ในที่สุดอัปเดตใหม่ก็มาถึงสักที ผมจะได้ลองเล่นดาคาเนียอเวกแล้ว ถือหอกคู่ยังกับเซลฟี่แต่ครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำ quest ปลุกพลังกันดีกว่า โอ้โหหน้าผาฮาตา quest ไม่อย่างไกล ระหว่างเดินทางเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู skill คร่าวๆของดาคาเนียกันดีกว่า เอ้า ทำไมไม่มีรูปเลยอะ แล้วก็เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันมาด้วยฮะ เพราะผมไม่มีแครอท เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งที่หน้าผาฮาตาเลยครับ โอ้โหไอ้เหี้ยตายทั้งคนทั้งม้า ตอนแรกผมก็ไม่นึกว่ามันจะพาไปเข้าถ้ำขนาดนั้นไงนึกว่าอยู่แค่แบบ ปากถ้ำปากรูอะไรเนี่ย โหแม่งเล่นกูซะไอ้แค่เปิดรถปะเนี่ย quest ที่มันให้เราทำเนี่ยก็จะเป็นการตี monster 30 ตัว หลังจากตี monster เสร็จแล้วก็ไปส่ง quest แล้วเนี่ย quest ก็พาผมไปที่บ้านพักฮะ ตอนแรกว่าจะเอาม้าขี่ไปแต่ว่า ลืมไปว่าม้าเพิ่งโดนตีตายก็เดินไปเอาแล้วกัน ถือเป็นการฝึก กำลังขาด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ยมึงวิ่งติดม้าหรือมึงวิ่งติดขอบเสาบันไดเนี่ยฮะ แต่ดูทรงน่าจะติดม้า ขัดโชคขัดลาภกูจริงๆเลย เอ้ย เอาเชี่ยเลย ดูดซับพิษของ monster อ๋อตีมอนเนี่ย ให้ตีมอน เดี๋ยวรอบนี้เราต้อง mark ที่ดีครับบทเรียนราคาแพง โอเค ปลอดภัย เจอกันอีกทีหนึ่ง ซากปรักหักพังที่ชีล่าครับอเวนเจอร์ ลุย ชาร์จ ฟาดไอ้เหี้ยโคตรแรง ท่าไหนมันดูดเลือดวะ ปล่อยพิษใส่เตาบาทีฮัม เอ้ยเนี่ยได้แล้วอาวุธปลุกพลัง เฮ้ย โหเชี่ยยืนเต็มเลย อะไรอะเซเลคานเหรอ ฮึ ไปยังสถานที่ความทรงจำพี่น้องเสียจำกัดผู้รบกวน อ๋อเนี่ยนะ โอ้ยเฮียไม่เลิกนะเนี่ยมึงอะทำไมมันมาเยอะจังครับ ใช้ท่าอะไรได้อีกมั้งเนี่ย ตอนนี้คือมั่วแล้วคอมโบ แรงไม่แรงไม่รู้อ่ะ อันไหนผมกดได้ผมกดไว้ก่อน มีเฮียปาด เฮ้ย บอกนะว่าไอตัวที่มันยืนอยู่ตะกี้เนี่ย อุ้ยแรงจังครับโดนอะไรมาเนี่ย ไอ้เหี้ย นี่ข้ากู combo ไม่เป็นนะเนี่ย หมาในมึงเจอกูไอ้เหี้ย โอ้ โห รู้สึกถึงพลังงานนี่สยายปีกไปหนึ่งที ไหนดูซิมี skill อะไรมั่ง อันนี้จับ อัพแม่งให้หมดเลย shift คลิกซ้าย shift E เอ้ยไม่ใช่ shift E shift คลิกซ้าย shift เดี๋ยวเอามา shift คลิกซ้าย shift E shift คลิกซ้าย นี
เย็ด่โด
อันนี้คือเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนเป็นหอกคู่อันนี้เปลี่ยนเป็น หอกมังกรหอกมังกรฟ้า แล้วบินนะบิน ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ป่ะ โอ้ ทักษะก่อนหน้ากระแสปีกมาทานัน ไหนปีกมาทานัน นี่อะไรเอ่ย อัพเต็มข้อไปเลย ยังไม่ได้อีกเหรอ อ๋อเวล58เฮ้ย149มันจะไปตีใครได้วะ อันนี้เท่าไหร่140เอ้ยอันนี้แหละ ถ้าอะไรเพิ่มเลือดอ่ะ กระหน่ำแทงโทสะ1 shift คลิกซ้าย เดี๋ยวผมจะพามาดู combo movement ดาคาเนียแบบง่ายๆกันก่อน ซึ่ง combo เนี่ยก็จะใช้อยู่ 4 ท่านะครับ ท่าแรกเนี่ยจะเป็นท่า shift spacebar ท่าบินแบบชั่วคราวไม่ได้บินยาวแบบ เวล58ที่ผมอัพไม่ได้ตอนต้นคลิปเนี่ย แล้วก็ หน้า F หน้าคลิกขวา แต่ละท่าเนี่ยมันก็จะมีลำดับการใช้ของมันนะครับ ซึ่งผมก็ลองตัดคลิปแบบ เบียวๆมาดู เห็นเพลงประกอบมันเท่ดีครับ สำหรับ combo เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับ เพราะว่าทางตัว Black Desert Official เนี่ยก็ดันทำออกมาซะเองเลย ไม่ต้องรอให้ผู้เล่นมาคิดกันเองนะครับ แต่ก็เสียคอนเทนต์ไปเยอะพอสมควร แต่ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ combo ของดาคาเนีย แต่ว่าก็อาจจะมี ยืมคลิปของเขาเนี่ยมาใส่ในของผมเนี่ยนิดหน่อย